สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดาวลูกไก่แบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักด้วยริบบิ้นสามเส้น แล้วก็ใส่เหรียญทีหลังนะ แบบไม่ง่ายกันเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สอง กรรไกร เหรียญ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สองออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหก จับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งหกเส้น กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกัน จับอริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา สองด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ คือช่องนี้นะ นี่นะ แล้วค่อยปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะ ในแบบนี้ต่อเลย จับริบบิ้นสอดตรงช่องแรกนะคะ ออกช่องถัดมานะ เส้นที่สาม เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะเราจะสานริบบิ้นบนจากขวามาซ้ายนะคะนี่นะหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมาแบบนี้ ต่อเลยนะหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นเส้นนี้นะพาดมานี่นะคะ ต่อเลยหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแค่นี้นะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาแบบนี้เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะตัวนี้คือเส้นที่พาดตะกี้นะคะ แบบนี้ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ได้แบบนี้ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะออกช่องถัดมา นี่นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่ค่ะไล่เรียงลงมาเรื่อยๆเลยนะ นี่นะก็จะได้เป็นรูปตัวดอกแบบนี้แล้วเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านสองเส้นหนึ่ง สองแบบนี้นะคะทั้งหกเส้นเลยค่ะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่านตามกลีบเลยนะคะนี่นะ สอดลอดผ่านตามกลีบเลยนะจะลอดผ่านอยู่ที่สามเส้นนะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะได้แบบนี้นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้เป็นกลีบซ้อนกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ใต้เส้นที่ตรงกับเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกให้สั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดาวลูกไก่แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ